เหรียญหลวงพ่อนาค นาคเสโน วัดศรีโลหะราษฎร์บำรุง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ปี สองห้าหนึ่งหนึ่ง รุ่นสอง เหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิยมหายาก ท่านเป็นพระเกจิสายเหนียว ปืนยิงไม่เข้าของอำเภอท่าม่วง พระครูโสพลประชานาถหรือหลวงพ่อนาค ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกรูปหนึ่งของเมืองกาญ มีวิทยาคมไม่เป็นสองรองใครในยุคนั้น วัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมอย่างสูง บางอย่างหาชมของแท้ได้ยากยิ่ง โดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกที่จัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสาม ถือเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมสูง และนับวันจะหาได้ยากมาก หลวงพ่อนาคท่านได้ศึกษาวิชากับหลวงพ่อพลดวัดศรีโลหะ หลวงพ่อเปลี่ยนวัดชัยชุมพลชนะสงคราม หลวงพ่อนาควัดท่าน้ำตื้น และได้เดินทางเข้ากรุงเทพ เพื่อไปศึกษาวิชากับหลวงพ่อสดจันทสโลวัดปากน้ำ เกี่ยวกับวิปัสสนากรรมฐานและวิชาธรรมกาย สำหรับอาจารย์ที่เป็นฆราวาส ท่านได้ไปศึกษาวิชาในทางแก้คุณไสยกับคุณแม่มูล และนายคำ ศึกษาวิชาคงกระพันจากนายขัน ศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณจากนายหมุน และศึกษาวิชาตำรายาเกี่ยวกับโรคไตจากนางเลียบ ครั้งที่หลวงพ่อนาถยังมีพรรษาน้อย ท่านชอบธุดงค์ไปทั่ว โดยขอศึกษาวิทยาคมต่างๆ ได้รู้จักและเป็นศิษย์กับครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายท่าน ทำให้ท่านเป็นพระที่เก่งกล้าวิชาอาคมด้วยกันหลายแขนง โดยเฉพาะด้านวิปัสสนากรรมฐาน คงกระพัน และการแก้คุณไสย ท่านมรณภาพโดยอาการสงบจากโรคชรา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ สิริอายุ แปดสิบหก ปี พรรษา ห้าสิบเจ็ด สำหรับเหรียญหลวงพ่อนาถเหรียญนี้เป็นรุ่นสอง จัดสร้างเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์และเป็นที่นิยมอย่างมาก ใครที่หาเหรียญรุ่นหนึ่งของท่านไม่ได้ สามารถบูชาเหรียญรุ่นสองนี้แทนได้ เพราะเป็นเหรียญที่ทันท่าน พุทธคุณสูงเป็นที่ประจักษ์ โดยท่านได้สร้างเหรียญรุ่นนี้ เพื่อแจกแก่บรรดาลูกศิษย์ที่พลาดโอกาสในการได้รับเหรียญรุ่นแรก พุทธคุณจึงมิได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน เป็นเหรียญยอดนิยมที่มีประสบการณ์มากมาย นับวันจะเริ่มหายากแล้วนะคะ ไม่ค่อยได้พบเจอ นานๆจะได้มาสักเหรียญ เหรียญนี้สวย ลมดำเดิมๆ เด่นด้านเมตตามหานิยม มหาบารมี มหาอำนาจ มีโชคลาภวาสนา เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในอาชีพการงาน เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยดีมาก